สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมานานนะครับ เพราะว่า หลังๆมาไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจในการทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ไก่ไข่ก็ เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปสนานเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ดูสังเกตฉากด้านหลังนะครับ ก็มีงาน โครงสร้างนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงความฝันอีก อย่างหนึ่งนะครับ ที่วางแผนไว้นั่นก็คือการ สร้างบ้านนั่นเองนะครับ พอได้มีโอกาสทบทวนตัวเองก็คิดว่าจะสร้างเป็น บ้านที่อยู่อาศัยกึ่งร้านค้านะครับ เป็นร้านค้าด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น ที่อยู่อาศัยหรือเป็นบ้านนั่นเองนะครับ ขนาด สองห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ ไม่มีห้องครัวนะครับ เพราะว่าวางแผนไว้ว่าจะทำครัวแยกต่างหากนะครับ แล้วก็จะเป็น 1 ห้องโถงด้านหน้านะครับ ตาม รูปที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ก็เริ่มจากการวางแผนร่วมกันกับช่างนะครับ วางแผนร่วมกันกับช่างเพื่อที่จะเขียนแบบนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ นี่ครับ ก็ทำการ ยกเสาเอกเสาโทไว้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 มีนานะครับ เพราะว่า ยกเสาเอกเสาโทไว้ก่อน แล้วก็ช่างเขายังติดอีกหลังหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง โดยรวมแล้วก็ ตั้งงบไว้อยู่ที่ 739,000 นะครับ เสาทั้งหมด 12 ต้น แล้วก็ต่อ ระเบียงด้านหน้าอีก 3 ต้น รวมเป็น 15 ต้นนะครับ ห้องกว้าง3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ ยกเว้นระเบียงด้านหน้าจะเป็น3เมตร50คูณ3เมตรนะครับ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะครับ ในการวางแผนเริ่มต้นนะครับ นี่ครับ เริ่มต้น มีอยู่ทั้งหมด 2 ต้นคือเสาเอกและเสาโทนั่นเองครับ ก็เหตุผลที่อยากทำเป็นร้านค้าก็เพราะว่า พื้นที่ด้านหน้านะครับ ก็ เหลือพื้นที่ไว้ จากถนนมาถึงเสาต้นแรกอยู่ประมาณ 14 ถึงเกือบ 15 เมตรนะครับ ประมาณ 15 เมตรได้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขตแดนเรากับเขตถนนมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ ก็เลยเอาคร่าวๆก่อนให้ลึกๆไว้ก่อน แล้วก็ให้มีพื้นที่จอดรถด้านหน้านะครับ อยากทำร้านค้าเพราะว่า มีพื้นที่ด้านหน้าพอจอดรถได้นะครับสำหรับ คนที่เดินทางผ่านเส้นนี้นะครับ แต่ไม่ใช่เส้นทางหลัก สักเท่าไหร่หรอกครับ ก็เป็นเส้นทางเลี่ยงเมือง นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทางเลี่ยงด่านของพวก ไอ้รถบรรทุกหินนะครับ เลี่ยงด่านน้ำหนัก ผ่านเส้นนี้ประจำครับ ถนนพังหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ ถัดจาก ฝั่งนี้ไปนะครับ ก็เข้าหมู่บ้านก็จะประมาณ 500 เมตรได้นะครับ 500 เมตร ซึ่งก็ไม่มีบ้านคนนะครับ ระหว่างเส้นทางแต่ว่า อยู่ ในซอยตรงข้าม ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีประมาณ 5-6 หลัง นะครับ แล้วก็อยู่บริเวณพื้นที่ซอยเข้าไปหลังบ้านอีก 5-6 หลังนะครับ ก็รวมๆก็ประมาณ 10 ครัวเรือนได้ครับ อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ แล้วก็ ฐานลูกค้าก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะเป็นคนที่เขาไปไร่ไปนานะครับ เพราะว่าต้องผ่านเส้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จากคนในหมู่บ้านนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง เขาเรียกอะไรครับ ยอดขายสักเท่าไหร่หรอก ก็ ตั้งเป้าไว้ว่าพอได้มีเงินหมุน ช่วย support เงินเดือนที่มีอยู่อันน้อยนิดที่เหลืออยู่นะครับณตอนนี้ นะครับ วันนี้ก็มาทักทายสมาชิกทุกท่าน คร่าวๆก่อนนะครับ ในการวางแผนสร้างบ้านในครั้งนี้นะครับEP นี้จะเป็น EP แรกนะครับ หลังจากที่ฐานรากเสร็จขึ้นเสาเสร็จเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับความฝันของหลายๆท่านอยากมีบ้านนะครับ ส่วนช่างถูกใจครับ ถูกใจมากคือ แกจะคอย รายงานผ่านทางไลน์เวลาเราไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยว่าแกจะเข้าหน้างานทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ เซ็นสัญญา ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ออกแบบ ค่าแบบก็ฟรีครับ เพราะว่าเขา สร้างบ้านให้เราด้วย เขียนแบบให้ฟรีด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ